ก็สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้อยู่กับ LENOVO K10Note ครับผม ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมา test เกม FREEFIRE ให้ดูนะครับ เรามาดู feeling ในการเล่นกัน แล้วก็มาดูตัวตั้งค่ากราฟิกกันนะครับ ว่าเขาปรับได้ในระดับไหนบ้าง ก็ผมใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตจากซิมนะครับ เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed ก็เป็นโปรรายเดือนจากทางค่าย ดี แท็ก นะครับ ผมจ่าย หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทครับ แต่ถ้าใครอายุไม่เกิน ยี่สิบห้า ปีนะครับก็มีเหมือนกันแต่ว่าได้จ่ายเพียง หกร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ใครที่เป็นนักศึกษาหรือว่าอายุยังไม่เกิน ยี่สิบห้า นะครับ ก็ไปขอสมัครเขาได้นะครับ ถ้าสนใจตัวนี้โปรที่ผมใช้อยู่เป็นโปร หนึ่งร้อย เมกไม่ลด speed ครับผม ก็มาเรามาลุยกันเลยครับ FREEFIRE สำหรับตัวเกม FREEFIRE นะครับ ตัวนี้หน้าจอผมหาจนแบบหาจนทั่วแล้วครับ หาไม่เจอจริงๆที่แบบเปิดให้มันบังคับให้มันเต็มติ่งตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัว อาร์ โอ วี ตัว พับจี เนี่ยสามารถ เล่นเต็มหน้าจอได้นะครับ แต่ว่าตัว FREEFIRE เนี่ยผมหาไม่เจอจริงๆ ไม่รู้ว่าเขาตั้งค่าอยู่ตรงไหนนะครับ ใครที่ใช้งานเครื่องนี้อยู่ก็แจ้งผมด้วยนะครับ ผมคอมเมนต์บอกกันหน่อย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะนะเสียงผิดติดติดขัดขัดขออภัยด้วยครับ ก็มาดูตั้งค่าครับผม ตัวนี้ ตั้งค่ากราฟิกของเขานะครับ ผมกดโดนด้วยอย่างนี้มีขั้นสูง มีสว่างมาก frame rate มีขั้นสูง Shadow เปิดนะครับ เนี่ยจอแหว่งตรงนี้ผมก็เปิดแล้ว แต่ว่ามันไม่แหว่งให้ครับ ก็เริ่มเลยแล้วกันนะ เป็น เป็นทีมแล้วกัน สี่คน นี่ไอ้มาสี่คน มาตัวเสียงลำโพงเนี่ยถือว่าเสียงดังในระดับหนึ่งเลยครับ กระหึ่มมาก แต่ว่ามันไม่ได้เป็นแบบเป็นลำโพงคู่นะครับ เป็นลำโพงแค่ตัวเดียวตรงนี้เนาะ ส่วนใครที่อยากดู อาร์ โอ วี พับจี นะครับ ผมเทสแยกไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ดูคลิป ก่อนหน้านี้ได้ จะได้เล่นไหมล่ะเนี่ย ทำไมจับคู่นานจังเนี่ย ก็สเปคของตัว LENOVO K10Note นะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับขนาดหน้าจอ หกจุดสาม นะครับ ความละเอียด Full HD CPU เป็นของ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ นะครับ Ram หก ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ก็ ตัวนี้นะครับ แบตเตอรี่ของเขาให้มา สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว สิบแปด วัตต์ครับ ยู เอส บี Type C ก็ราคาวางจำหน่ายนะครับ ตัวนี้เปิดวางขายมาได้สักระยะหนึ่งแล้ว เขาเปิดขายอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ อันนั้นเป็นราคาเปิดตัว ราคาปัจจุบันเนี่ยก็ยังอยู่ที่ เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาท แต่ว่าผมดูตามแอปช้อปปิ้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Lazada Shopee หรือว่า เจ ดี Central นะครับ เห็นขายอยู่ประมาณ หกพันสี่ร้อยเก้าสิบ หกพันเจ็ดร้อย เจ็ดพัน ประมาณนี้ครับผมก็ใครที่สนใจก็ลองดูได้นะครับ ดูราคาแล้วก็แนะนำให้ดูรีวิวเนาะ อ่า ถ้าจะซื้อของแบบตามแอป ออนไลน์อย่างเงี้ยครับ ก็ดูราคาดูรีวิวแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับผม ชวบ ก็ feeling ในการ touch กราฟิกเนี่ยโอ้โหใช้ได้ครับตัวนี้นะครับผมต้อง บอกเลยนะครับว่าจอ touch ของเขาเนี่ยถือว่าใช้ได้นะครับ ถือว่า touch ดีเลยตอนแรกผมก็คิดว่าเฮ้ยตัว Lenovo แซด หก Pro ที่ผม test ก่อนหน้านี้เนี่ย มันเขา touch touch ดี feeling ในการ touch ดีความลื่นไหลความ smooth มีอาจจะเป็นเพราะ CPU ของเขาแรงเป็น Snapdragon แปดห้าห้า แต่ว่าตัวนี้ Snapdragon เจ็ดหนึ่งศูนย์ ที่อยู่ในซีรีส์กลางๆก็ยัง touch ดีครับถือว่าจอ touch เขาเนี่ยทำออกมาได้ดีความเนียนความละมุนเนี่ยมีเลยนะครับถือว่าใช้ได้ครับนี่อยู่บนเครื่องบินครับผม ก็ประมาณนี้ นี่ ประมาณนี้เลยครับผม ถือว่าใช้ได้เดี๋ยวรอเพื่อนพาโดดแล้วกัน ก็ในคลิปนี้ขอให้ผม test จบสิบนาทีด้วยเถิดหรือว่า test จนจบเกมแล้วกันอย่าไปโดดลงไปปุ๊บแล้วตายเลยนะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมได้ลองเล่นมาก็สักระยะหนึ่งแล้วล่ะครับทั้ง อาร์ โอ วี ทั้ง พับ จี ทั้งใช้งานทั่วไปแล้วก็ Free Fire เนี่ย ก็ได้ลองเล่นนิดหน่อยแต่ว่าไม่ไม่ไม่ได้ลองเล่นมากเพราะว่าจะไปหนักอยู่ที่ อาร์ โอ วี กับ พับ จี ก็ถือว่า อาร์ โอ วี เนี่ยเล่นได้แบบสบายๆครับ พับ จี Mobile เนี่ยโอ้ยชิวๆครับกราฟิกสวย แล้วก็ตัวนี้นะครับความร้อนเนี่ยคุมได้ดีมากๆเลยนะครับต้องบอกเลยว่าความร้อนคุมได้ดีมากๆตัวแบตเตอรี่ของเขานะครับ สี่พันห้าสิบ มิลลิแอมป์เล่นเกมหนึ่งชั่วโมงนะครับกินไปไม่กี่เปอร์เซ็นต์เองครับสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เองเล่นต่อเนื่องความร้อนเนี่ยก็ไม่ไม่ค่อยมีครับถือว่าคุมความร้อนได้ดีมากครับตัวนี้ โอ้โหผมได้เกาะครับผม มาปืนมาแล้วครับระเบิดมา ไปเราไม่กลัวใครแล้วทีนี้ เนี่ยครับผมกราฟิกประมาณนี้ถือว่าได้ไหมผมถือว่าโอเคเลยเนาะเฮ้ยอยากได้หมวกแล้วเฮ้ยทำไมลุงเพื่อนพาลงถูกที่จังเลยเนี่ย โอ้โหยิงกันแล้วเหรอ เอาตรงๆเลยนะผมเนี่ยเล่น Free Fire เนี่ยผมทั้ง Free Fire ทั้ง ตัว พับ จี นะครับผมหาคนไม่เจอครับจริงๆไม่รู้ว่าไปอยู่ไหนกัน ดูลูกกระสุนแดงๆเนี่ยก็เออเจออยู่แต่ว่าบางทีเรา เฮ้ยมันอยู่ตรงไหนวะมองซ้ายมองขวาแล้วก็ยังไม่เจอให้ลูกอะไรวะเมื่อกี้ นี่อันนี้เป็นการใช้ scope นะครับ red dot ก็ถือว่าโอเคครับเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาได้ อย่าพุบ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  มาเก็บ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 ยังไม่ได้กระเป๋านี่หว่า เออได้กระทะมาแล้วครับผมไม่อดตายครับช่วงนี้กักตัวกระทะสำคัญเลย ทอดไข่ ทอดไข่ก็ต้มมาม่านะ อ่าขับรถครับผมตื่นโอ้ยสบายสบายครับ นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อ้าวไปแล้วตายไปแล้วครับ เนี่ยผมขี่รถไปชนเลย ก็นะครับ feeling ในการขับรถก็ประมาณนี้ความร้อนชิลๆครับ เล่นพับเอ้ยเล่น Free Fire เนี่ยยิ่งแบบสบายๆเลยครับเพราะว่า โอ้โหนึกมันไม่ใช่รถที่แบบจะลุยลุยได้ทุกสถานการณ์เนาะ เนี่ยเห็นไหมครับ <laughs> เออ โอ้ย ลงลงลงผมเห็นคนวิ่งไปตรงนั้น ตามครับตาม กว่าจะได้ยิงสักคนหนึ่งเนี่ยมัน ยากเย็นแสนเข็ญเลยนะเนี่ย อ้าวไปใส่ละ ไปไหนละ นี่นี่มาสิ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 ใครจะทนกว่ากัน นี่อย่า นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ นี่ผมเก่งกับบอทครับแน่นอนแหละถ้าผมยิงได้แบบนี้เนี่ยบอทแน่นอนแต่ถ้า ถ้าไม่ใช่บอทอะ ผมอะจะตาย อ่าแอบหน่อยแล้วกันเติมยาหน่อยฟืดหมุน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  ลุกครับผมมาอยู่ใสอยู่ใสเมื่อกี้ผมเห็น บอลลูนโอ้โหนู่นไงบอลลูนเราขี่ได้ไหมอุ้ยอยู่อยู่ใสอยู่ใส มามาโอ้ยปืนหมด อืมอย่า มามามานี่อย่าให้โมโห เป็นไงล่ะ เฮ้ เก็บไปอีกหนึ่งดอก อย่าให้โมโหนะ เอาไปลุกเอาวิ่ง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  ถ้าภาษาอีสานนะครับ วิ่ง ถ้าภาษาอีสานบ้านผมเรียกว่าแหลนครับแหลนหันหันแปลว่าวิ่งเร็วๆนะครับ ก็ภาษาอีสานวันละคำ ช่วงนี้ก็ตกงานครับผม ไม่มี งานทำครับช่วงนี้โควิด ก็เขาให้พักงานเนาะกลับบ้านนอกก็ไม่ได้ครับคิดถึงบ้านนอกมากเลยแต่กลับไม่ได้เพราะว่ากลับไปมันเหมือนเราแบบเป็นคนไม่มีความรับผิดชอบใช่ไหมครับกลับไปก็ต้องไปกักตัวไปทำให้คนที่บ้านเขาลำบากก็เลยเนี่ยแหละอยู่ห้องดู Netflix ดู YouTube ดูจนแบบตาแฉะหมดเลยครับ แล้วช่วงนี้เนี่ยโอ้โหพวก แบรนด์ต่างๆเขาก็ไม่ได้ทำงานกันเนาะจะขอยืมโทรศัพท์เขามา test อย่างเงี้ยก็ไม่ได้เอ้ยคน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  เขา work from home กันครับจะขอ นี่โอ้โหทำไมหนาจังเลยอ่ะ โอ้นี่จะหนาไปไหนอย่าเยอะนะครับ มา จะขอยืมมือถือเขามา test ก็ไม่ได้ เขา ไม่มีเครื่องให้ ก็ test เท่าที่มีอยู่ อย่างดีแบรนด์ LENOVO ส่งมาให้ครับ ไม่งั้นผม โอ้โห อดตายแน่นอนครับ แล้วช่วงนี้นะครับ YouTube ยิ่งแบบ โอ้โห ไม่ค่อยมีโฆษณาลง วิวเท่าเดิมครับ แต่ว่า ตัวค่าโฆษณาก็ต่ำลงเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ ก็ดีกว่าไม่มีรายได้อะไร ตัวนี้ก็อย่างน้อยก็มาเสริม ได้ซื้อมามงมาม่า ซื้อไข่มาตุนไว้ก็ยังดีครับผม อ่า ก็ยังไงแล้ว ใครที่ดูอยู่นะครับ อยากเป็นกำลังใจ อยากจะสนับสนุนนะครับ ก็กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับ แค่นี้ผมก็ดีใจแล้ว ไม่ใช่เฉพาะมือถือนะครับ ก็เรื่องทั่วไปสอบถามได้ครับผม คอมเมนต์พูดคุยกันได้เนาะ ก็ช่วงตอนนี้เล่นมาได้สิบกว่านาทีแล้วนะครับ เล่นแบบช็อตต่อเนื่องแบบยาวๆ ความร้อนปกติครับ คุณเล่นไปเหอะครับ เล่นจนเหนื่อย เล่นจนล้าเองอะครับ ก็คือเนี่ยมันเล่นได้แบบต่อเนื่องแน่นอนครับ feeling เนี่ย feeling ในการ touch ถือว่าใช้ได้ครับ เฮ้ย รอบนี้ผมมาโหดเว้ย ผมได้ kill ตั้งสามตัวเนี่ย เออ มาแปลกว่ะ อ่า ผมจะวิ่งหาเลยครับ อยู่ไหน อ่า อันนี้ซูมนะครับ ก็ถือว่าโอเค พอได้ครับผม เร่งปุ๊บ นี่ ขับรถก็ขับให้ดูแล้วเนาะ กราฟงกราฟิกถือว่าสวยครับ ต้นมงต้นไม้ทำออกมาได้ดีครับ อ้าว เพื่อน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  เบอร์สี่อยู่ไส เบอร์สี่อยู่ไส ไม่เห็น ตายไปแล้วเบอร์สี่ อุ้ย เพื่อนผมโดน เพื่อนผมโดน อุ้ย แป๊บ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  ใจเย็น ใจเย็น เพื่อน ใจเย็น ใจเย็น เดี๋ยวไปช่วย โอ้โห กั้นหายใจไว้เด้อ ไม่ใช่ผมจะไปน็อกแล้วเหรอเนี่ย โอ้โห สู้เขาไม่ได้จริงๆครับ โอ้โห เขาแบบหนามากเลยเนาะ ยิงไม่ลดเลยอ่ะ โอ้โห ก็โอเคครับผม น่าจะพอรู้เรื่องพอจับอาการได้นะครับ feeling ในการ touch อะไรต่างๆเนี่ย ลื่นไหล smooth ดีแน่นอนครับ ความร้อนคุณเล่นไปเหอะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้อง พิจารณาก็คือตัวนี้นะครับ มันมีแหละนะ ผมเชื่อว่ามันมีแหละ แต่ผมหายังไม่เจอเองที่ปรับให้มันเต็มหน้าจอครับ ตรงนี้ใครที่ใช้อยู่ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผม ก็โอเค คลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังหามือถืออยู่ หรือว่ากำลังดูรุ่นนี้อยู่แล้วกันนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ